ครับ นี่ครับไอ้ไก่เอิกนี่เอิกเอิกนี่ เรามาให้เส้นให้
ครับ
โอ้ถือว่า
งานนี้ตั้งถาวรมาเฮ็ดงานนี้ตั้งถาวร
เออ บ่แม่นเส้นแหละเป็นหลวงพ่อลุงมันขังเนี่ย
ครับ
แต่เราเส้นให้เส้นด้วยความที่ว่า ความหักความแพงความเป็น เอฟ ซี หรือว่าแต่ก่อนนี่เป็นแฟนเพลงตั้งแต่เข้าตั้งแต่การตั้งแต่ลุงฝากเลยเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหลัง
อันนี้อายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับนี่อัลบั้มชุดนี้ครับ
รอบหลังเอาแมงตับเต่ามาให้เส้น
โอ้ยถ้าแม่งตับเต่านี่ผม
นะแสดงว่าข่อยต้องจ้างพี่ลุงฟ้าไม่อีก
ถ้าแม่งตับเต่าเออบอก
โอ้ยกะมีผล
เจ้าต้องจ้างพิเศษเด้อ
โอเค
จ้างพิเศษ
มืองานแต่งงานมือนั้นเจ้าต้องพิเศษ
สิ้นเดือนนี่ละ
สิ้นเดือนสิ
แม่นบ่ครับ
รันแห้ง
แต่ง
<laughs> ครับพี่น้องครับ ถ้าแมงตับเต่านี่ผมอายุสิบเก้าปีครับ ในช่วงนั้นผมบันทึกเป็นเสียงแมงตับเต่าตัวแรกของเมืองไทย แต่ว่าเป็นอย่างลุงฝากกุลาชัยคือผมผาดโผนออกมาตั้งแต่ผมเป็นนักศึกษาครับ เป็นข้าราชการก็เลยบ่บ่ได้ออกมาผาดโผนเพิ่งมาออกมาผาดโผนในวงการบันเทิงไม่ไหวสวัสดีครับโอ้นี่อายแล้วก็เป็น เอฟ ซีมา
แสดงว่าจำผมได้ด้วยนี่
จำได้อยู่ครับจำได้อยู่ว่าหลายผู้หลายคนอ่ะ
เส้นต้นบาท
นี่ครับอ่าเส้นเส้นเนาะอืม
โอเค
นี่ครับเป็นลายเส้นของรุ่งฟ้ากุลาชัยมอบไปอ้ายเด้อเป็นที่ระลึกนะครับ ผมผมภูมิใจปลาบปลื้มใจแทนพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของผมนะครับหลายท่านหลายคนครับนะครับที่บ่ได้บ่ได้บ่ได้เข้ามามาพอมาถึงกันแบบนี้
วันที่ ลงวันที่ได้ไหมเนาะ
เอาเอาวันที่นำบ่
ลงวันที่
เออ
วันที่ยี่สิบที่ได้จำเลย
ครับ
วันนี้วันที่อะไร ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดเดือนหก ยี่สิบ เดือนหกเออโอเค
อันนี้ชุดอ่านจดหมายที่ชายแดน มันมีอีกชุดหนึ่งก็คือชุดเก่งต้องไปชายแดนไอ้คือจะบ่บ่ได้เก็บไว้บ่
เก่งมีครับมีสาวจินตลามี
มีอยู่บ่ครับ โอ้ยถ้าถ้าเก็บสาวจินตลาได้นี่ สาวจินตลานี่ครับนะฮะพี่น้องทั้งหมอลำผ้าเพื่อนครับ ฟังไว้เด้อครับเด้อ จินตลาภูลลาภร้องไว้ตอนนั้นน่ะ คิดถึงพี่ยาวคิดถึงพี่ยาว อาจารย์ประสิทธิ์นครพนมเพิ่นเลยเอาให้ผมมาลอง ห้องแก้ห้องตอบตอนนั้นเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ปวช
ครับ
ปวสหนึ่ง
ผมว่าแม่นอาจารย์ร้องก่อนจินตลาได้เพลง
บอบอบห้องที่หลัง
ร้องหลังมันบอก
ครับที่หลังเพราะว่าช่วงนั้นเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ ผมห้อง สาวจินตรา สาวจินตรา อุ้ยครับ เออแล้วเราบอกเอามาครับมา ครับก็ขอบคุณเนี่ยหลายครับนี่นี่นี่ให้ให้ให้เบิ้งเทือเดียวเดี๋ยวผมสิเส้นเทือเดียวเลยนะเพราะว่าแฟนเพลงสิได้ไปเบิ้งอันนี้อ่านจดหมายอยู่ชายแดนต่อจากเก่งใช่ไหมเก่งต้องไปชายแดนอันนี้บอกรักทางจดหมายอ่านะครับนะครับตั้งแต่เป็นรูปล้อรอแต่สมัยเป็นหนุ่ม
รอรอถึงเข่าถึงรอ
อาจารย์นะอันนี้คือหักลำซิ่งลำแพนหักไอก็จะเป็นเศรษฐีนะครับนี่ครับอ่ะหลายชุดนะครับแต่ว่าเพิ่นเอามาเพิ่นบอกกล้าให้อันนี้ ห้าหมื่นจะได้ไหม ห้าหมื่นนี่
อ่ามันได้บ่
สิมาแต่งได้บ่เออบ่ถึงปานนั้นดอกอ้ายที่ยังสิเอาไปนำเลย
ครับ
<laughs> เอออ่าๆนี่ครับป่านี่เอ่อขุนแผนติดเอดครับ <laughs> มีอีหลีครับขุนแผนติดเอดนี่บ่เว้าเล่นนี่
ยก
วันนี้เราก็เริ่มเล่าให้เราฟัง
อ่า
ยกยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายนี่ครับขุนแผนติดเอดครับในช่วงนั้นนี่อ่าประทานโทษครับบ่บ่เป็นสิ่งสิ่งที่น่าเกลียดตอนนั้นเอดกำลังมาแห้ง นะครับโรคเอดนะครับแต่ซุมื้อนี้หายไปแล้วล่ะ ดูแลรักษาเอาเนาะโรคนั่นโรคนี้มันก็เข้ามานะครับอ่ะแต่ว่าบ่เป็นหยังครับขุนแผนติดเอดนะครับเอามีเออหรือบ่เอาครับนั่นแหละครับพี่น้องครับก็ขอกราบขอบคุณได้หลายครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนที่บ่ได้พบพ้อกับรุ่งฟ้า กุลาชัยบ่ได้มานั่งแบบของพี่ไก่นะครับแต่ผมเชื่อในว่ายังมีอีกหลายท่านที่มีอัลบั้มชุดต่างๆของรุ่งฟ้า กุลาชัยอันนี้ต้นฉบับนี่คือเทปเด้เทปจะมาซีดีมาวีซีดีมีหยังบ่เด้
ครับ
ซุมื้อจังเข้ามาใน YouTube เนาะ ขอบพระคุณพี่ไก่ได้หลายครับครับขอบคุณได้หลายเนาะเดี๋ยวจังสิเส้นในต่อครับ
เดี๋ยว ครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับที่ให้แรงรักแรงเชียร์แรงใจกับรุ่งฟ้า กุลาชัยขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดี